สวัสดีค่ะ ออยคนบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ เปิดสาเหตุ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน อดเงิน 5,000 บาท เหตุอยู่ในกลุ่มเกษตรกร กรุงไทยคลายข้อสงสัย เหตุลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน แล้วไม่สามารถรับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพราะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกร แฮชแท็กทำไมไม่ได้ 5,000 บาท พุ่งติดเทรนด์ ภายหลังรัฐบาลเปิดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ลงทะเบียนตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com โดยรอบแรกมีการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 เมษายน 63 ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะทยอยส่ง SMS แจ้งผล พร้อมเหตุผลที่ไม่ผ่าน ผ่านเว็บไซต์ในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 เมษายน 63 ล่าสุดวันที่ 13 เมษายน 63 พบว่ากระแสในออนไลน์โดยเฉพาะทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กทำไมไม่ได้ 5,000 พุ่งติดเทรนด์ยอดนิยมโดยคนส่วนใหญ่ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงได้รับว่าไม่ได้สิทธิ์เยียวยา 5,000 เนื่องจากเป็นเกษตรกร ทั้งที่ตนไม่ได้เป็นเกษตรกร ทั้งนี้ได้ตอบข้อสงสัยกรณีไม่ได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เพราะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกร เนื่องจากระบบคัดกรอง AI ได้พิสูจน์ว่าบุคคลที่อยู่ในครอบครัวที่ทำการเกษตร ซึ่งได้ลงทะเบียนกับหน่วยงานการเกษตรต่างๆ ดังนั้น จึงมีรายชื่อจัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกร ที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยามาตรการดังกล่าว ตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรได้อย่างไร 1. เกษตรกรจะมีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทุกปีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. การขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัวโดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนมาขึ้นทะเบียน 3. ในการกรอกรายละเอียดสมาชิกในครอบครัว จะให้ระบุโดยว่ามีสมาชิกในครอบครัวเป็นใคร และสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยเกษตรกรรมประกอบไปด้วยใคร 4. มาตรการเยียวยา 5,000 บาท กำหนดหลักเกณฑ์ให้ครอบครัวที่ลงทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสมาชิกในครอบครัว เฉพาะช่วยทำเกษตรกรรม ระบบจะคัดกรองว่าประกอบอาชีพเกษตรกรจึงไม่ผ่านเกณฑ์ 5. ถ้าผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกัน ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ค่าปัจจัยการผลิตเป็นต้น 6. จะมีมาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะ ออกมาเร็วๆนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารที่ออยนำมาเสนอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ